สวัสดีค่ะพี่ขาเรามาพบกันอีกแล้วนะคะ พี่ฝากพี่ๆกดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะ พี่ขามาค่ะพี่เรามาดูกันที่องค์แรกนะคะ พี่ขาองค์แรกหนูจะประเดิมด้วยเป็นมีดของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะ พี่ขามีดชาตรีค่ะพี่มีดชาตรีของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะ พี่ขาเล่มนี้แม่ค้าขอไว้ที่700 บาทจ้ะพี่แม่ค้าขอไปที่700 บาทนะคะ พี่ขานะคะจะเขียนว่ามีดหมอชาตรีนะคะ พี่ตามภาพเลยนะคะ พี่ขาเพราะว่าแม่ค้าก็ได้มาสภาพนี้นะคะ พี่นะคะ เล่มนี้แม่ค้าขอไว้ที่700 บาทจ้ะพี่ เล่มนี้แม่ค้าขอไว้ที่700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทค่ะพี่ขาเขียนว่าวัดท่าซุงนะคะ พี่นะคะ จะเขียนว่าวัดท่าซุงเล่มนี้แม่ค้าขอไว้ที่700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะ พี่ขามีดหลวงพ่อฤาษีลิงดำค่ะ ส่วนอันนี้ค่ะ พี่ขาจะเป็นตะกรุดหลวงพ่อเดิมค่ะพี่จะเป็นตะกรุดหลวงพ่อเดิมค่ะพี่ขาด้านข้างทั้งบนทั้งล่างจะถักเชือกนะคะพี่นะคะ จะถักเชือกตรงกลางๆจะมีรอยจานค่ะพี่ ตรงกลางๆจะมีรอยจานแล้วก็ตรงปลายจะมีตะกรุดเขียนว่าหลวงพ่อเดิมนะคะ พี่ตรงนี้ค่ะ พี่ตรงห่วงค่ะพี่เนี่ยค่ะ อันนี้ห่วงที่ตะกรุดจะมีเขียนว่าหลวงพ่อเดิมนะคะ พี่ขานะคะแล้วจะมีลูกคำรูปประคำหรือเปล่านี่หนูก็ไม่แน่ใจนะคะ พี่แล้วก็มีถักเชือกค่ะ ตรงนี้ค่ะ พี่ขาเราเว้นไว้แล้วมีรอยจานแล้วเขียนว่าหลวงพ่อเดิมนะคะ พี่แล้วก็เขียนว่าหลวงพ่อเดิมอันนี้แม่ค้าขอไว้ที่600 บาทพอค่ะพี่ตะกรุดหลวงพ่อเดิมนี้ขอไว้ที่600 บาทปลายทาง50 บาทเลยจ้ะพี่จ๋าส่วนองค์นี้นะคะ พี่ขาดอกนี้จะเป็นสายคาดเอวของหลวงพ่อปานค่ะพี่ดอกนี้จะเป็นสายคาดเอวของหลวงพ่อปานดอกนี้แม่ค้าขอแค่800 บาทพอค่ะพี่สายคาดเอวหลวงพ่อปานนะคะ พี่ขาจะมีตะกรุดดอกใหญ่อยู่ตรงหน้า1ดอกข้างๆดอกเล็กอย่างฝั่งละ1ดอกค่ะพี่นะคะแม่ค้าขอไว้ที่800 บาทค่ะพี่ขาพร้อมเชือกเก่าๆยาวอยู่นะคะ พี่พร้อมเชือกเก่าๆนะคะ พี่ขาทั้งชุดนี้นะคะ พี่ขาแม่ค้าขอไว้ที่800 บาทค่ะพี่เป็นสายคาดเอวตะกรุดพร้อมของพร้อมตะกรุดนะคะ พี่ขาเป็นของหลวงพ่อปานนะคะ พี่800 บาทปลายทาง50 บาทเลยค่ะพี่ส่วนอันนี้หนูไม่แน่ใจว่าเป็นของหลวงพ่อกลวยหรือว่าหลวงพ่อทบนะคะ พี่หนูเองก็ไม่ค่อยรู้นะพี่ดอกยาวๆอย่างนี้นะคะ พี่ดอกนี้แม่ค้าขอไว้ที่700 บาทจ้ะพี่ดอกยาวๆอย่างนี้นะคะ พี่ขาเป็นตะกรุดที่ไหนไม่ทราบค่ะพี่ขานะคะเนี่ยค่ะพี่ขอไว้ที่700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทความยาวจะอยู่ประมาณนี้ค่ะพี่ความยาวจะอยู่ประมาณนี้นะคะ พี่ขานะคะดอกนี้แม่ค้าขอไว้ที่700 บาทปลายทาง50 บาทพร้อมโอน700 บาทถ้วนค่ะพี่ขาภาพไม่ชัดแอดไลน์ขอภาพเพิ่มเติมได้นะคะ พี่ขานะคะ นี่ค่ะพี่ขอไว้ที่700 บาทนะจ๊ะพี่หนูขอไว้ที่700 บาทปลายทาง50 บาทเลยค่ะพี่ขา และดอกเล็กๆป้อมๆนี้นะคะ พี่ขาไม่ทราบที่ค่ะพี่ขอไว้ที่600 บาทจ้ะพี่ ดอกเล็กๆป้อมๆความยาวจะอยู่ที่นิ้วกลางนะคะ พี่นะคะ จะอยู่ที่นิ้วกลางอย่างนี้เลยนะคะ พี่อันนี้ขอไว้ที่600 บาทปลายทาง50 บาทเลยจ้ะพี่ ส่วนอันนี้จะเป็นตะกรุดหนังค่ะ พี่ได้มา2ดอกคู่กันค่ะ พี่ขอดอกละ500ค่ะพี่ อันนี้ดอกที่1นะคะ พี่มันเหมือนกันแหละค่ะพี่นะคะ ดอกที่1 500 บาทจ้ะพี่ ส่วนดอกที่2ก็500 บาทเหมือนกันเลยค่ะ พี่ขา ส่วนองค์นี้ค่ะพี่ขาเป็นพระงั่งพระชัยเปือนักอย่างพี่นะคะ อันนี้ขอไว้ที่600 บาทนะคะพี่ อันนี้ขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะ พี่ขายเปือตาแดงหรือว่าพระงั่งตาแดงนะคะ พี่ขาพระงั่งตาแดงค่ะพี่นะคะ ขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทกันเลยค่ะ พี่ขา ส่วนองค์นี้จะเป็นแหวนพี่รอดจ้ะพี่ แหวนพี่รอดกี่ยอดเอ่ยเนี่ย5ยอด9ยอดไม่รู้เขาเรียกอะไรไม่รู้ นะคะพี่แหวนพี่รอดองค์นี้นะคะ พี่ขาแม่ค้าขอไว้ที่700 บาทจ้ะพี่ แหวนพี่รอดองค์นี้ขอไว้ที่700 บาทปลายทาง50 บาทเลยค่ะพี่ ส่วนอันนี้จะเป็นกาลาแกะนะคะ พี่ขากะลาแกะลาหูอมจันทร์นะคะ พี่จะมีรอยลงท้องหน่อยๆนะคะ พี่องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่700 บาทนะจ๊ะพี่ องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะ พี่กาลาแกะลาหูจ้า ส่วนองค์นี้ค่ะพี่ขาเป็นสมเด็จค่ะพี่ เป็นสมเด็จบุญนาคนะคะ พี่สมเด็จบุญนาคนี่ขอไว้ที่700 บาทจ้ะพี่ สมเด็จบุญนาคนี้แม่ค้าขอไว้ที่700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะ พี่ขานะคะ ภาพไม่ชัดแอดไลน์มาที่เบอร์โทร 0840659180 นะคะ พี่ขานะคะ ขอภาพเพิ่มเติมได้ค่ะ พี่ขาแม่ค้าใจดีค่ะพี่นะคะ องค์นี้ขอไว้ที่700 บาทปลายทาง50 บาทเลยค่ะพี่ ส่วนองค์นี้นะคะ พี่ขาเป็นสมเด็จขอบเหรียญบาทค่ะพี่ขอโทษค่ะ เป็นหลวงพ่อกวยขอบเหรียญบาทค่ะ พี่ขาด้านข้างมีรอยจานเยอะเลยนะคะ พี่ตามสภาพนะคะ พี่ขอบคุณที่รับได้เพราะว่าแม่ค้าก็ได้มาสภาพนี้แหละค่ะ พี่ขาองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่600 บาทจ้ะพี่เหรียญหลวงพ่อกวยขอบเหรียญบาทนะคะ พี่600 บาทปลายทาง50 บาทเลยจ้ะพี่ ส่วนองค์นี้ค่ะพี่ขาเป็นของเจ้าสัวค่ะพี่เป็นเหรียญเจ้าสัวนะคะ พี่ขาพร้อมมีห่วงนะคะ พี่องค์นี้ขอไว้ที่500 บาทพอค่ะพี่ องค์นี้หนูขอไว้ที่500 บาทปลายทาง50 บาทเลยค่ะพี่ขาส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญปู่ไข่วัดเชิงเรียนจ้ะพี่ด้านหลังมีรอยจานนะคะ พี่ด้านหลังมีรอยจานนะคะ พี่ขานะคะเหรียญปู่ไข่นี่แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทนะจ๊ะพี่เหรียญปู่ไข่นี่แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทปลายทาง50 บาทเลยค่ะ ส่วนองค์นี้จะเป็น ส่วนองค์นี้จะเป็นปิดตาชีโบค่ะพี่ องค์นี้จะเป็นปิดตาชีโบนะคะ พี่ขาปิดตาชีโบนี้แม่ค้าขอไว้ที่600 บาทจ้ะพี่ ปิดตาชีโบองค์นี้นะคะ พี่ขาแม่ค้าขอไว้ที่600 บาทจ้ะพี่หนูขอไว้ที่600 บาทปลายทาง50 บาทเลยจ้ะพี่จ๋า ส่วนองค์นี้จะเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านสบู่ลวดนะคะ พี่หนูก็ไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าพิมพ์อะไรนะคะ พี่เห็นมาเล็กๆอย่างนี้ค่ะพี่ขานะคะ องค์นี้ขอไว้ที่500 บาทนะคะ พี่หลวงปู่ทวดค่ะ พี่ขาเนื้อว่านสบู่เลือด500 บาทปลายทาง50 บาทเลยจ้ะพี่ ส่วนองค์นี้จะเป็นปิดตาแร่บางไผ่จ้ะพี่จ๋าปิดตาแร่บางไผ่องค์นี้นะคะ พี่แม่ค้าขอไว้ที่600 บาทจ้ะพี่ แม่ค้าขอไว้ที่600 บาทปลายทาง50 บาทเลยจ้ะพี่ปิดตาแร่บางไผ่จ้า ส่วนองค์นี้จะเป็นซุ้มกอนะคะพี่พระซุ้มกอองค์นี้นะคะ พี่ขอไว้ที่500 บาทปลายทาง50 บาทเลยค่ะพี่ขา ส่วนองค์นี้เป็นรูปหล่อไม่ทราบที่ค่ะพี่ลืมชื่อแล้วค่ะพี่ขานะคะ ก่อนจะไลฟ์ก็นึกอยู่นะว่าชื่ออะไรพอมาอัดคลิปปุ๊บลืมตลอดเลยนะคะพี่นะคะ รูปหล่อโบราณไม่ทราบที่นะคะ พี่อันนี้ขอไว้ที่500 บาทจ้ะพี่ องค์นี้ขอไว้ที่500 บาทปลายทาง50 บาทกันเลยค่ะพี่ขา ส่วนองค์นี้จะเป็นปิดตาหลวงปู่ไข่ค่ะพี่ ปิดตาปู่ไข่ค่ะพี่ขาองค์นี้ขอไว้ที่500 บาทปลายทาง50 บาทเลยจ้ะพี่ ส่วนองค์นี้จะเป็นภาพถ่ายหลวงพ่อกลวยด้านหลังจะมีตะกรุด3ดอก ด้านหน้าจะเป็นภาพหลวงพ่อกลวยองค์นี้ขอไว้ที่500 บาทพอค่ะพี่ องค์นี้ขอไว้ที่500 บาทปลายทาง50 บาทเลยค่ะพี่ขา ส่วนองค์นี้จะเป็นพระกิ่งอะไรสักอย่างค่ะพี่ใช่ชัยวัฒน์ ใช่พระชัยวัฒน์หรือเปล่าอันนี้หนูก็ไม่แน่ใจนะคะพี่นะคะ อยู่ในกรอบพลาสติกอย่างนี้นะคะ พี่หนูขอไว้ที่600 บาทค่ะพี่ หนูขอไว้ที่600 บาทปลายทาง50 บาทเลยจ้ะพี่จ๋าส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญปู่ทวดนะจ๊ะพี่ เหรียญปู่ทวดเริ่มพลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังขอไว้ที่600 บาทปลายทาง50 บาทเลยจ้ะพี่จ๋า ส่วนองค์นี้จะเป็นงบน้ำอ้อยนะคะพี่ งบน้ำอ้อยนี่ขอไว้ที่500 บาทนะคะพี่ งบน้ำอ้อยนี่ขอไว้ที่500 บาทปลายทาง50 บาทเลยค่ะพี่ ส่วนองค์นี้จะเป็นหลวงปู่โต๊ะนะคะพี่ องค์นี้จะเป็นหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีองค์นี้ขอไว้ที่500 บาทปลายทาง50 บาทเลยค่ะพี่ ส่วนองค์นี้จะเป็นปิดตาค่ะพี่ขาใช่ปิดตาปู่เอี่ยมหรือเปล่าคะพี่นะคะ ปิดตาองค์นี้ขอไว้ที่500 บาทปลายทาง50 บาทเลยค่ะพี่ขานะคะ ปิดตาน่าจะหลวงปู่เอี่ยมนะคะพี่นะคะ ขอไว้ที่500 บาทปลายทาง50 บาทเลยจ้ะพี่ ส่วนองค์นี้จะเป็นรูปหล่อสังกัจจายค่ะพี่ขา รูปหล่อสังกัจจายองค์นี้นะคะ พี่แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทปลายทาง50 บาทเลยจ้ะพี่รูปหล่อสังกัจจายค่ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นรูปหล่อโบราณไม่ทราบที่นะคะพี่ รูปหล่อเก่าๆโบราณไม่ทราบที่องค์นี้ขอไว้ที่500 บาทปลายทาง50 บาทเลยค่ะพี่ ส่วนองค์นี้จะเป็นพระปิดตานะคะพี่ขา องค์นี้จะเป็นพระปิดตามีรอยจานด้วยนะคะ พี่ไม่ทราบว่าของที่ไหนนะคะพี่นะคะ องค์นี้ขอไว้ที่500 บาทปลายทาง50 บาทเลยค่ะพี่ ส่วนองค์นี้ค่ะพี่ขาใช่เหรียญหลวงพ่อไอ้วัดบ้านแหลมไหมคะพี่นะคะ องค์อะไรวะร่วงจังเลยเนี่ย ค่ะพี่ ใช่ของหลวงพ่อวัดบ้านแหลมไหมคะพี่นะคะ อันนี้ขอไว้ที่500 บาทนะคะพี่ เหรียญนี้ขอไว้ที่500 บาทปลายทาง50 บาทเลยจ้ะพี่ ส่วนอันนี้หนูไม่ทราบว่าเหรียญหลวงพ่ออะไรนะคะพี่นะคะ ตามภาพเลยนะคะ พี่ขาเป็นเหรียญกลมไม่ทราบที่นะคะพี่นะคะ ขอไว้ที่500 บาทปลายทาง50 บาทเลยจ้ะพี่ ส่วนองค์นี้จะเป็นรูปหล่อโบราณไม่ทราบที่นะคะพี่ องค์นี้จะเป็นรูปหล่อโบราณไม่ทราบที่องค์นี้ขอไว้ที่500 บาทปลายทาง50 บาทเลยจ้ะพี่ ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญปู่ดูนะคะพี่ เป็นเหรียญหลวงปู่ดูองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทปลายทาง50 บาทเลยจ้ะพี่ ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญปู่โต๊ะค่ะพี่ ไม่ใช่เหรียญปู่ทวด เป็นเหรียญปู่ทวดนะคะ พี่ขานะคะ หนูก็อ่านตามที่เขาเขียนแล้วค่ะพี่นะคะ หนูก็อ่านว่าเป็นของเนี่ยหลวงปู่ทวดนะคะ พี่ขอไว้ที่500 บาทปลายทาง50 บาทเลยค่ะพี่ ส่วนองค์นี้ค่ะพี่ขาเป็นของหลวงปู่ทิมค่ะพี่ เป็นเหรียญปู่ทิมองค์นี้ขอไว้ที่500 บาทเหมือนกันค่ะพี่ เหรียญปู่ทิมองค์นี้ขอไว้ที่500 บาทปลายทาง50 บาทเลยค่ะพี่ ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญจอบเล็กค่ะพี่ เอ้ยเหรียญหลวงพ่อเงินเหรียญจอบเล็กค่ะพี่วัดบางคลานค่ะพี่ ขอไว้ที่500 บาทปลายทาง50 บาทเลยจ้ะพี่ ส่วนองค์นี้จะเป็นหลวงพ่อทาวัดพระเนียงแตกนะคะพี่ หลวงพ่อทาวัดพระเนียงแตกอันนี้ขอไว้ที่500 บาทปลายทาง50 บาทเลยค่ะพี่ ส่วนองค์นี้ค่ะพี่ขายจะเป็นเหรียญห่วงเชื่อมพระพุทธชินราชนะคะพี่ องค์นี้ขอไว้ที่500 บาทปลายทาง50 บาทเลยค่ะพี่ขา ส่วนองค์นี้จะเป็นน้ำเต้าค่ะพี่น้ำเต้าไม่ทราบที่นะคะพี่ ขอไว้ที่500 บาทปลายทาง50 บาทเลยค่ะพี่น้ำเต้าไม่ทราบที่ค่ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นไพลีพินาศนะคะพี่ เป็นไพลีพินาศขอไว้ที่500 บาทนะคะพี่ ไพลีพินาศขอไว้ที่500 บาทปลายทาง50 บาทเลยจ้ะพี่จ๋า ส่วนองค์นี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อท่านคล้ายก้นอู่นะคะพี่ อันนี้ขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเหมือนกันเลยค่ะพี่ขา แล้วก็มีอีกองค์นะคะพี่เดี๋ยวยกออกก่อน เป็นพระบูชาหลวงปู่ทวดค่ะพี่ นี่ค่ะพี่ จะเป็นพระบูชาหลวงปู่ทวดอย่างนี้นะคะพี่นะคะ ตามภาพเลยนะคะพี่ตามภาพเลยนะคะ พี่ขาพระบูชาหลวงปู่ทวดองค์นี้นะคะ พี่นะคะ ขนาดใหญ่อยู่นะคะ พี่ขาก็ไม่เล็กมากไม่ใหญ่มากค่ะพี่นะคะ องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ 1,500 บาทค่ะพี่ 1,500 บาทค่ะพี่ขาปลายทางขอบวกเพิ่มอีก100 บาทนะคะพี่เพราะว่าหนักนะคะพี่ขานะคะ องค์นี้ค่ะพี่ขาเป็นพระบูชาหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะพี่นะคะ พร้อมโอน 1,500 บาท พร้อมเก็บปลายทาง 1,600 บาทนะคะพี่ ภาพไม่ชัดแอดไลน์ขอภาพเพิ่มเติมได้นะคะ พี่ขาที่เบอร์โทร 0840659180 นะคะ พี่ขานะคะ เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะ พี่เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านขนาดตั้งบูชานะคะ พี่องค์ใหญ่อยู่นะคะ พี่ขานะคะ พี่ๆคนไหนสนใจยังไงแอดไลน์ขอภาพเพิ่มเติมได้นะคะ พี่ขาอันนี้หนูให้ดูคร่าวๆก่อนนะคะ พี่ขาโอเคนะคะ พี่ EP นี้หนูก็มีแค่นี้นะคะ พี่ขาฝากพี่ๆกดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะ พี่ขาสวัสดีค่ะ